สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวร์กที่ทำงานร่วมกับศูนย์วิจัยสาขาอื่นของมหาวิทยาลัยฮัมบวร์กเพื่อพัฒนางานวิจัยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองดิงเคบูลไปท่าอากาศยานมิวนิกนครมิวนิกเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟท์ฮันซ่า เที่ยวบินที่ แอล เอช สองศูนย์หกสอง เสด็จพระราชดำเนินไปนครฮัมบวร์ก ใช้เวลาบิน หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนางสาวชมพูนุชชมพูคำ อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นายสเตฟานคาสตันโครน กงสุลกิติมาศักดิ์ณนครฮัมบวร์ก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมงบลองเฮาส์ เมืองฮัมบวร์ก อาคารนิทรรศการนี้ สถาปนิกชาวสเปนผู้ออกแบบได้แรงบันดาลใจจากรูปทรงของกล่องปากกาสีดำลายเส้นเทือกเขา เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิทรรศการเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมการเขียน และกระบวนการผลิตเครื่องเขียนที่มีความประณีต ภายใต้แนวคิด Inspire Writing สะท้อนความสำคัญของการเขียนที่มีต่อมนุษย์และสังคม นิทรรศการปากกามงบลอง เริ่มตั้งแต่ปากกาหมึกซึมโบราณ ไปจนถึงรุ่นล่าสุด กลยุทธ์การสร้างยี่ห้อให้เป็นที่รู้จักที่มาของตราสัญลักษณ์มงบลอง และการยกระดับมาตรฐานด้านคุณภาพปากการุ่นสำคัญของมงบลองเช่น ปากกาที่นำเขาสัตว์แกะสลักมาตกแต่งตัวด้าม และปากกาที่ประดับด้วยอัญมณี บริษัทผลิตปากกามงบลองก่อตั้งขึ้นที่นครฮัมบวร์ก เมื่อปี สองพันสิ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เริ่มใช้ชื่อยี่ห้อมงบลองปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม มีที่มาจากยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาแอลป์ตอนแรกออกแบบสัญลักษณ์เป็นจุดสีขาว และได้พัฒนาเป็นรูปดาวจนกลายเป็นเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ต่อมาขยายผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เครื่องหนัง เครื่องประดับ นาฬิกาและน้ำหอม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการผลิตหัวปากกา เช่น การขัดปากกา การประทับตราลงบนหัวปากกา การผ่าปลายปากกาหมึกซึม และสาธิตการทดสอบปากกาด้วยการเขียนบนกระดาษโดยผู้เชี่ยวชาญ การทำปากกาแสดงสัญลักษณ์ทางสังคม เริ่มจากนำความรู้ทางวิศวกรรมมาพัฒนาเป็นสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จากนั้นนำศิลปะการออกแบบและประวัติศาสตร์มาพัฒนาร่วมกัน ประดิษฐ์รวมในปากกาด้ามเดียว ปากกาไม่ใช่เพียงเครื่องเขียน แต่คือการรวมความรู้ไว้ในสิ่งของชิ้นเดียวที่สะท้อนความคิดและการพัฒนาของมนุษย์ ส่วนการเขียนเป็นช่องทางการสื่อสารไม่ใช่เพียงการบันทึก แต่อีกด้านคือการดึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เหตุการณ์ และบริบทแวดล้อมมาเขียน การสื่อสารทำให้เราเข้าใจกัน และเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆทางสังคมว่าเป็นอย่างไร การเขียนเกี่ยวข้องกับอีกหลายเรื่อง เช่น ระดับการใช้ภาษา ลายมือ เครื่องมือที่ใช้ให้เหมาะกับการสื่อสารแต่ละประเภท และการเขียนทำให้สังคมมีแนวลึกที่สืบเนื่องเป็นข้อมูล และอีกส่วนให้คนคิดต่อได้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก ในวิทยาเขตบาเรนเฟลศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทีโลบือมัน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์คราวเชงสต็อก หัวหน้ากลุ่มวิจัยประจำสถาบันด้านฟิสิกส์ควอนตัม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวร์ก เป็นศูนย์ชั้นนำในการถ่ายภาพเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ที่เกิดขึ้นในระดับโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอน เพื่อค้นหาพื้นฐานความรู้ใหม่ทางฟิสิกส์ เคมี และชีวภาพศูนย์นี้ทำหน้าที่ประสานงานวิจัยลักษณะสหวิทยากับศูนย์วิจัยหลากสาขาของมหาวิทยาลัยฮัมบวร์กให้มาทำงานร่วมกัน ได้แก่ ศูนย์วิจัยขั้นสูงด้านเคมีชีวอินทรีย์ ศูนย์โครงสร้างนาโนผสม และสถาบันด้านฟิสิกส์ควอนตัม เกิดการสร้างสรรค์งานวิจัยและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ สามารถนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ได้ต่อไป เช่นการคัดกรองยามาแล้วถึง เก้าพัน รายการการสร้างเซ็นเซอร์ควอนตัมเพื่องานตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วง การสร้างคิวบิตของควอนตัมคอมพิวเตอร์เป็นต้น ศูนย์วิจัยขั้นสูงด้านเคมีชีวอินทรีย์ มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก สามารถพัฒนากระบวนการควบคุมภาพถ่ายความเร็วสูงพิเศษของโมเลกุลขนาดใหญ่ทางชีวภาพได้ ด้วยแสงเลเซอร์ห้วงแคบพร้อมกันได้ทุกโมเลกุล ทำให้มองเห็นวิดีทัศน์ของโปรตีน ดี เอ็น เอ และไวรัสเป็นต้นเพื่อประโยชน์ของการค้นคว้าทางการแพทย์และให้ประชาชนเข้าถึงการค้นคว้าที่ซับซ้อนดังกล่าว มหาวิทยาลัยได้จัดประกวดภาพจากการวิจัยมาจัดแสดงเชิงศิลปะ เรียกว่า Art and Science แสดงงานศิลปะการถ่ายภาพโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอน ด้วยเทคโนโลยีการถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ หรือ Ultra Fast Imaging เป็นเทคนิคการบันทึกเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากในระดับเฟรมโตวินาที สิบถึงสิบห้า วินาที เทคนิคนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นภาพกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางฟิสิกส์ เคมีและชีวภาพ ระดับโมเลกุล อะตอม หรืออิเล็กตรอน ซึ่งมีขนาดเล็กมากในย่านนาโนเมตร กระบวนการดังกล่าวนี้จะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จนไม่สามารถบันทึกได้ด้วยการถ่ายภาพเคลื่อนไหวจากกล้องถ่ายภาพยนตร์ หรือกล้องปกติที่เราคุ้นเคยการถ่ายภาพต้องอาศัยห้วงของแสงเลเซอร์ความเข้มสูงที่แคบมากในระดับเฟรมโตวินาที จึงจะสามารถจับภาพแต่ละเฟรมของการเปลี่ยนแปลงได้ทัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการฟิสิกส์แสงและโรงเรียนที่อาคารห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ตั้งขึ้นเพื่อกระตุ้นเยาวชนให้เกิดความสนใจและสงสัยในวิทยาศาสตร์ทำหน้าที่ลดช่องว่างระหว่างโรงเรียนกับมหาวิทยาลัย การวิจัยกับการสอนห้องปฏิบัติการนี้ให้ประสบการณ์ฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ให้ผู้มาเยี่ยมชมได้ค้นหาและวิจัยเอง ทำให้เข้าใจว่านักวิทยาศาสตร์คิดอย่างไร ทดลองอย่างไร ช่วยให้คนทั่วไปเข้าใจเทคโนโลยีชั้นสูงได้ ทอดพระเนตรการสาธิตการใช้แสงเลเซอร์จับอะตอมให้นิ่ง ส่งผลให้อุณหภูมิของอะตอมเย็นลงไปที่ระดับศูนย์องศาเคลวิน หรือลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสการนำเซลล์มะเร็งมาแยกแยะ ดี เอ็น เอ และการถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ ด้วยแสงเลเซอร์ที่ได้จากเครื่องอิเล็กตรอนอิสระของยุโรป ร่วมกับสถาบันวิจัยเดซี่ และสถาบันวิจัยมักพลังด้านโครงสร้าง และพลวัตของสสาร การทำงานร่วมกันของสหสาขาวิชาการที่เกี่ยวข้องเป็นแนวทางสำคัญในปัจจุบัน โดยเฉพาะงานวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยี เพราะปัญหาส่วนใหญ่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันหลายด้าน ไม่สามารถใช้ความรู้จากแค่สาขาเดียวได้ การร่วมมือกันจะได้คำตอบที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุม เกิดงานวิจัยใหม่ นำไปสู่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มีประโยชน์มากขึ้น
Destroy the cloud. Hence, we only get one shot.
ในตอนค่ำ เสด็จพระราชดำเนินไปหอแสดงดนตรีเอลฟิลฮาร์โมนีทอดพระเนตรคอนเสิร์ตของวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งเมืองมอนทรีออลและการแสดงเปียโนของนายอเล็กซองกองโตโร เป็นการแสดงร่วมกันของวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งเมืองมอนทรีออลอำนวยเพลงโดยนายยานิกเนเซสแกง และนายอเล็กซองกองโตโร นักเปียโนดาวรุ่งผู้มีชื่อเสียงระดับโลก หอแสดงดนตรีอยู่บริเวณท่าเรือฮัมบวร์กมี สาม ห้อง คือห้องแสดงดนตรีใหญ่อยู่ระหว่างชั้น สิบสองถึงสิบหก สูง ห้าสิบ เมตร ขนาด สองพันหนึ่งร้อย ที่นั่ง ห้องแสดงดนตรีเล็ก ห้าร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ไคสตูดิโอขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่ง และพลาซ่ามีบันไดเลื่อนแนวโค้งยาว แปดสิบ เมตร บริเวณพลาซ่ามองเห็นทิวทัศน์รอบนครฮัมบวร์กได้ ดนตรีคลาสสิกคือศิลปะอย่างหนึ่งแสดงถึงปัญญาของมนุษย์ไม่ใช่แค่เสียงเพราะหรือการบันเทิงเท่านั้นแต่เป็นเครื่องสะท้อนความคิดความรู้สึกและวัฒนธรรมของยุคสมัยนั้นๆดนตรีเป็นเครื่องประดับของสังคมที่มีวัฒนธรรมสังคมที่ให้ความสำคัญกับดนตรีมักเป็นสังคมที่มีความเจริญทั้งสติปัญญาและอารมณ์มนุษย์มีจังหวะอยู่ในตัวเสมออยู่ที่ว่าจะฟังเพลงชนิดไหนแต่ละบทเพลงเหมือนการเขียนเรียงความให้รู้สึกอย่างไร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองฮัมบวร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาต่างๆทางเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดขึ้นทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกประการโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกวาดวาสโนขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมหาเถรสมาคมร่วมกับรัฐบาลโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นตามมติมหาเถรสมาคมกำหนดจัดเดือนละหนึ่งครั้งรวม สิบสอง ครั้งโดยส่วนกลางณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครส่วนภูมิภาคณวัดที่กำหนดทั่วประเทศและวัดไทยในต่างประเทศดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติตามความเหมาะสม ทั้งนี้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบแปด พรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะสงฆ์ขอประทานถวายสักการะและเจริญพระพุทธมนต์ถวายในการนี้ด้วย
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวในพระราชสำนักย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับชมข่าวในพระราชสำนักของสถานีโทรทัศน์ทุกช่องย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช